สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภานนท์เชื้อเมืองพาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนา มูลชัย
ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก เริ่มต้นด้วยข่าวแรก สสค.ตาก ร่วมตรวจบูรณาการ เพื่อป้องกันและแก้ไขการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวนภัสกรกองเกต นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมตรวจบูรณาการในสถานประกอบกิจการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดตาก กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก และตำรวจภูธรแม่สอด เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย ในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จำนวน สอง แห่ง ประกอบกิจการตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูป มีลูกจ้างทั้งหมด สี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด คน สัญชาติไทย สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน สัญชาติเมียนมา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน ผลการตรวจไม่พบการกระทำผิดเรื่องการใช้แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ การค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และไม่พบการใช้แรงงานเด็ก
สสค.ตาก เข้าร่วมตรวจบูรณาการ การป้องกันปราบปรามการเอารัดเอาเปรียบในการใช้แรงงานในสถานประกอบกิจการ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวรัชกรพนมวรรณ นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมตรวจบูรณาการ ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดตาก และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก จำนวน สอง แห่ง ประกอบกิจการผลิตเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารจากเซรามิก และประกอบกิจการผลิตถุงเท้า มีลูกจ้างทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คน สัญชาติไทย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน สัญชาติเมียนมา แปดร้อยหกสิบสี่ คน ผลการตรวจไม่พบการกระทำความผิด เรื่องการใช้แรงงานเด็ก การใช้แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ และนายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวรัชกรพนมวรรณ นิติกรชำนาญการ ประชุมร่วมกับมูลนิธิแอดเวนติส เพื่อการพัฒนาและบรรเทาทุกข์ หรือ แอดด้า โดยมีคุณจารุวรรณคำเกษม ผู้จัดการโครงการพัฒนาและส่งเสริมสิทธิแรงงานข้ามชาติ เพื่อหารือความคืบหน้า การดำเนินโครงการส่งเสริมความปลอดภัย และสุขอนามัยในการทำงาน ในสถานประกอบกิจการ หรือโครงการโรงงานต้นแบบ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก สาขาแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
สสค.ตาก เข้าร่วมตรวจบูรณาการ ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดตาก วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวปพิชยายองเปง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมตรวจบูรณาการในสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดตาก พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ให้กับนายจ้างและลูกจ้าง ในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอบ้านตาก จำนวน ห้า แห่ง ประกอบกิจการแปรรูปหินแกรนิต สี่ แห่ง ประกอบกิจการรีไซเคิลกระดาษ หนึ่ง แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน สัญชาติไทย หนึ่งร้อยสี่ คน สัญชาติเมียนมา ห้าสิบสอง คน การตรวจไม่พบการกระทำผิดเรื่องการใช้แรงงานเด็ก การใช้แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน สสค.ตาก ร่วมทำบุญตักบาตรตามโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวภานุมาศเพชรกำแหง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมทำบุญตักบาตร โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก โดยมีนายสวนิต สุริยกุล ณ อยุธยา ปลัดจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธี ณ วัดเชียงทองล่าง ตำบลระแหง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ข่าวสารด้านแรงงานในรอบสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ผ่านช่องทาง YouTube DLPW TAK News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญรอบสัปดาห์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ